สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศน์วอลมาฝากกันนะครับในเกม Monday Night ครับ5คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกครับเราเริ่มกันในเวลา 23:30 น.ครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับของคืนวันจันทร์นะครับคู่เกมกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นเกมระหว่างอูดิเนเซ่ครับที่จะเปิดบ้านพบกับเฮลัสเวโรนาครับคู่นี้ถือว่าเป็นการเจอกันในเกมแรกของซีซั่นนะครับซึ่งถ้าดูจากผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับในการเจอกัน2เกมแล้วนะครับก็เป็นเวโรนาที่บุกมาชนะอูดิเนเซ่ได้ครับ1-0ครับแล้วก็เล่นในบ้านเวโรนานั้นเสมอกัน 0-0ครับซึ่งถ้าย้อนไปอีก 1 ปีให้หลังเนี่ยก็จะเป็นเวโรนาครับที่ทำได้ดีกว่าอูดิเนเซ่เหมือนเดิมนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ด้วย head to head ที่เวโรนานั้นเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับในรอบ 2 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือว่าเกมนี้อย่างน้อยเวโรนาไม่น่าจะแพ้อูดิเนเซ่ครับเกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับ1-1ครับคู่ที่ 2 เราข้ามที่ลาลิกาสเปนครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับแอตเลติกบิลเบาครับจะเจอกับราโยเบคาโนครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ เรียกว่างูเหลือมมาเชือกกล้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่แพ้ทางกันมากนะครับแอตเลติกบิลเบาครับในปีที่แล้วเจอกับราโย2เกมชนะทั้ง2เกมครับเปิดบ้านชนะ 3-1 ครับและก่อนหน้านั้นบุกไปชนะราโยมา 2-1 ก็ถ้ายิ่งถอยหลังไปอีกเนี่ยก็เห็นว่าถ้าในรอบ 6 เกมหลังสุดครับก็เป็นแอตเลติกบิลเบาเนี่ยที่ชนะราโยถึง 5 เกมครับแล้วก็เป็นเสมอแค่เกมเดียวนั่นเองครับเจอกันในนัดแรกฤดูกาลแบบนี้ครับก็มองว่าแอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านด้วยครับแล้วพวกเขาก็ทำงานได้ดีด้วยครับเพิ่งเอาชนะมาได้ในเกมเปิดฤดูกาลนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับแอตเลติกบิลเบาก็น่าจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องครับเอาชนะราโยเบโยกันรายิกาโนไปได้ครับ2-0ครับในเกมนี้ครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมเซเรียอาครั้งนึงครับอินเตอร์มิลานเจอกับโตริโน่ครับคู่นี้ก็คล้ายๆคู่ของบิลเบากับราโยครับเป็นเกมที่แพ้ทางกันนะครับซึ่งอินเตอร์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอกับโตริโน่2เกมก็ชนะทั้ง2เกมครับเปิดบ้านชนะ 3-2 ก่อนที่จะบุกไปชนะ 2-0นะครับเกมนี้ก็มองว่าอินเตอร์เล่นในบ้านอีกครั้งครับพวกเขาก็ต้องการเรียกความมั่นใจจากความผิดพลาดโดยเฉพาะในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองครั้งหนึ่งครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับมีการเป็นกุนซือด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้อินเตอร์มีโอกาสครับที่จะเปิดบ้านเอาชนะโตริโน่ได้ครับสกอร์น่าจะออกมาประมาณ3-1ครับคู่ต่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัด Monday Night นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำเกมศึกสำคัญครับเจอกับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็ตอนนี้ก็มีกรณีเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซักกันอยู่นะครับก็น่าจะทำให้เกมนี้มันเข้มข้นกันมากขึ้นครับปีที่แล้วเจอในลีก2เกมนะครับในบ้านนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คเสมอกัน 3-3 เจอที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 ครับแล้วนิวคาสเซิลก็ไปแก้มือลิเวอร์พูลครับด้วยการชนะในคาราบาวครับ 2-1 รอบชิงชนะเลิศนะครับทำให้เกมนี้นิวคาสเซิลน่าลงสนามด้วยความเรียกว่าคึกคักนะครับไม่อยากที่จะพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเองในนัดเปิดสนามพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งอย่างบอร์นมัธได้ครับ 4-2 นะครับก็กำลังเรียกว่าขวัญกำลังใจก็กำลังดีขึ้นมานะครับส่วนนิวคาสเซิลเกมแรกเสมอวิลล่า 0-0 ครับเกมนี้เล่นในบ้านนิวคาสเซิลพวกเขาไม่ต้องการพ่ายแพ้ครับก็เชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะมีโอกาสครับที่ยันเสมอลิเวอร์พูลได้ครับแต่สกอร์น่าจะออกมาสนุกครับปีที่แล้ว 3-3 ปีนี้น่าจะจบลงในการเสมอกันครับ2-2 ครับคู่สุดท้ายเซบีย่าจะเจอเกตาเฟ่ครับในลาลิก้าสเปนนะครับคู่ดึก 2:30 นะครับเซบีย่าเปิดฤดูกาลด้วยการแพ้ถึงบิลเบามา 3-2 ครับส่วนเกตาเฟ่ชนะเซลต้ามา 2-0คู่เกมของเกมเยือนเกตาเฟ่กันกำลังดีนะครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็เป็นเซบียาที่ดูดีกว่าเล็กน้อยครับเสมอกัน 0-0 ในบ้านเกตาเฟ่ครับและเซบียาเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่มา 1-0 ก็ถือว่าถ้าดู head to head แล้วเนี่ยถือว่าเซบียาดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่เกมนี้ครับต้องมองต่อเนื่องครับเกตาเฟ่เพิ่งชนะมานะครับเกมนี้ก็เขาก็อยากจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องจากเกมที่แล้วครับดังนั้นเชื่อว่าเกมนี้เคตาเฟ่ไม่น่าแพ้ครับเซบียาก็น่าจะทำได้แค่เสมอเกตาเฟ่ครับ 1-1 ครับในเกมนี้ครับและนี่คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ